Love me, yeah, love me, yeah, love me, yeah, love myself anyway. Yeah. Breaking all the rules. So
อะไรอะอ่านว่ายังไง
อืม อืม
แล้วเจอควายอีกแล้ว ฮัลโหล1 2 3 4
น้องต้นหอมหันมายิ้มหน่อย
นี่ค่ะ
เฮ้ยทำไมมันลอยได้ก็ไม่รู้
ขึ้นได้ไหมก็ไม่รู้เนาะ
ขึ้นไม่ได้มันเป็นโฟม มันหมุนได้ด้วยอ่ะ
อ๋อสาระ
น้องต้นหอมเดินดูนู่นไปนู่นบ้านควายไทยอ่ะ ไปไหนมานี่สิไปไหน
ไปทางไหนคะ
นี่ เดินไปสิ แล้วดูโชว์ดูแชร์เลย
นี่มีควาย1 2 3ตัวนะคะ
นี่ ปลาเสือตอครับ ปลาเสือตอไปไหนแล้ว
นู่น
โอเคโอเคว่าอยู่เห็นไหมครับ
ว่ายอยู่ โอ้
พ่นน้ำถ้าเกิดว่า มันไอ้นี่มันก็จะพ่นน้ำได้ หันหน้ามาด้วยที่
โอ้สวยงามมากเลยค่ะ
บ้านควายไทยจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ตอนนี้น้องต้นหอมดูต้นไม้ดิ ใหญ่ไหมนั่นน่ะดูดิต้นใหญ่มากเลย
โอ้ต้นใหญ่มากเลยค่ะต้นอะไรเหรอคะ
ไม่รู้เหมือนกัน ก็เพิ่งเดินมาเหมือนกัน ต้นใหญ่โตมโหฬาร
บ้านนี้ขึ้นได้ไหมเนี่ย
บ้านส่งไข่ เขาให้ขึ้นหรือเปล่าไม่รู้เลย มันเป็นบ้านพักอ๋อมเป็นรีสอร์ท น้องต้นหอมไปเดินบนสะพานนู่น นะ
ถ่ายบ้านด้วยสิคะ
เฮ้ย น้องต้นหอม
ดอกไม้สวยงามมากเลย
น้องต้นหอมขึ้นไปยืนนั้นเดี๋ยวถ่ายไปให้
มาแล้วจ้า
นี่ ควายน้ำ ยืนกลางแขน ไป ต้นไทรนะครับ
ขอจับหน่อยนะคะ เราจะไป ดูควายกันค่ะ
ควายเผือกด้วย ควายเผือกเนี่ยควายเผือกเห็นไหม ควายเผือกน้องต้นหอมมานี่สิไม่ต้องกลัวมัน
คือกำลังนอนอยู่นะคะ แต่ตัวนั้นยืนอยู่จ้ะ
นี่คือยืนตรงนู้น เดินไปแนะนำ ควายเผือก
ควายเผือกควายดำควายดำเนาะ
ควายดำเขาสวย
ไหน ไม่เรียกควายอะไรควายเผือกอะ
เดี๋ยว ไปเผือกระวังมันนั่นไปทางนี้อ้อมไปหน่อยที่ควายดำอยู่นี่ อะไรทำไมมองหน้าอย่างนั้นน่ะ
ควายดำ
นี่ควายดำ หูเขาสวยมากเลยอ่ะ
เขายาวมากเลยค่ะ
นี่ควายทำไมควายมันยิ้ม
<laughs> ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ไหนหอมยืนตรงนี้ดิ น้องต้นหอมยืนกับควายหน่อยสิ
นี่ค่ะอันตัวนี้นอนค่ะ ตัวนี้ยืนสองตัว
โอเคไป เดินมาเลย
นอนค่ะ
เหมือนจริงเลย
ตัวนี้กำลังกินอยู่ค่ะ
ตัวนี้
ตรงนี้ก็มีอีกนะคะ ตรงนี้ก็เป็นควาย
ครับ ตัวนี้ ต้นหอม
ทางนี้ก็มีอีกนะคะ
โอ้ยมีควายอยู่ในน้ำ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูควายในน้ำ เลี้ยวซ้ายไม่ต้องไปดูเขาจะ ไม่เห็นมีอะไรเลย ควายเต็มไปหมด ควายแช่น้ำ
นี่ค่ะ ควายแช่น้ำอยู่ค่ะ
ควายแน่
นี่ ตอนนี้เข้ามาใกล้แล้วนะ
ควายตัวนี้แปลกแฮะ
นี่เขามันทำอย่างนี้เลยีค่ะ
เด๋ ยวซูมลงไปก่อน
นี่มันเป็นแบบนี้
ควายตัวนี้แปลกมากเลยครับ แล้วทำไมตัวมันเป็นโดนเฉาะอ่ะ
ไหน
นี่ไง เดี๋ยวเขาควายนี่สิ นี่ดูดิทำไมเขาควายเป็นอย่างเงี้ย ทำไมเป็นอย่างเงี้ยครับ
มันเป็นแบบนี้ค่ะ
เฮ้ยควายว่ายน้ำอยู่นะเห็นไหม น้องต้นหอมดูควายว่ายน้ำมันต้องเดินไปนู้น นักเรียนเขานั่น มาน้องต้นหอมยืนตรงนี้ เดินไปเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะอะไรให้ผู้ชมดูหลังตัวเองได้ไงครับ ไป
เป็ดขาวค่ะ
เป็ดกี่ตัวคะ น้องต้นหอม
1 2 3 4 5 6 7 ตัวค่ะ
พิพิธภัณฑ์ชาวนา
พิพิธภัณฑ์ชาวนา
สะพานชาวนา
นี่ค่ะมีเครื่อง นั่งได้ไหมคะ
นั่งนะ อันนี้ก็คือไซดักปลา รอบดักปลาครับ เข้าทางนู้นออกทางนี้อันนี้สาย
ใหญ่มากเลยค่ะ
ไฟดักปลา
อันนี้คือกรงที่เขาใส่ควาย แล้วก็เอาไปไถนาค่ะ
เขาเรียกคันไถ
มีไถ
อันนั้นคือที่โม่ข้าว
นี่ที่มุกข้าวค่ะ สมัยตอน
นี่ที่โม่ข้าวหมุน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 
ไหโอ้
ไหโบราณ ไหปลาร้า
นั่นน่ะนั่นน่ะ
สุ่ม แล้วก็เป็นที่วิทน้ำ เข้านา
นี่ เนี่ยถ้ามีใครสักคนมาเล่นด้วย
เอานี่นี่ นี่นี่นี่ วิ่ ไปเจ๊งละเจ๊งละไป
อันนี้คือโตช้าง
ไม่มีเสี
มันมีงวง
ยระวังหัก
โอเคค่ะ อยากนั่ง
เอานั่งนั่นไปนั่งหนูดิ นั่งหนู โอเคนั่งไว้ก่อนโอเค ไม้กระดกไม้กระดก
ไม้กระดก
น้องต้นหอมเล่นไม้กระดก โอเคมา ละคร
หน้าละครค่ะ จะขึ้นไปแล้วนะคะ นี่ขึ้นมาก็มีตู้ใส่ ปิงโตนะคะ ชามด้วย หมวกก็มีนะคะปืน ตอนสมัยโบราณนะคะ
นาฬิกาเก่า หิ้งพระยกมือไหว้ น้องต้นหอมยกมือไหว้ ในนั้นห้องนอน
อันนี้น่าจะเป็นห้องนอนนะคะ
ของเจ้าเรือน
ของเจ้าเรือนค่ะ เรามาชมที่ในห้องครัวกันเนาะ
นี่คือตุ่มนี่คือที่หม้อข้าว
นี่
นี่ตุ่ม
ตรง
โบราณใส่ข้าว เนี่ย
อันนี้ที่เตา
ทำครัวสมัยก่อน นี่เป็นเรื่องทำครัวสมัยก่อนนี่ตู้กับข้าว
นี่ประตูนะคะ
เรือนครัวครับ แล้วก็มากระโถน
นี่อันนี้น่าจะเป็น
ที่บ้านก็มีไป น้องต้นหอมมาไปนี่ อันนี้กระชานเรือนข้างล่าง นี่ก็คือเป็นเรือนกว้าง ห้องนอนห้องนอน ห้องนอนห้องนั่งเล่นกระโถน
ห้องนอนห้องนั่งเล่น
มีกระโถน ในตู้ กระโถนฉี่กระโถนน้ำหมาก อะไรอย่างเงี้ยครับ
มีที่ไฟอ่ะ
ตะเกียง นี่ต้นกระดังงานะครับ
นี่ลงอีกข้างหนึ่งนะคะลงเพื่อไปทางนี้นะคะ
ลงได้นี่ต้นกระดังงา ร้อนไอ้สมัยใหม่อันนี้มาสมัยใหม่
มีทางนี้ด้วย
ก็มีนี่อีกหลัง บ้านเก่าๆ
ในนี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่
โอเค ไม่ต้องขึ้นไปบ้านหลังเก่าก็คือมีเหมือนเดิม
ขออยู่แค่นี้ก็พอแล้วไม่ขึ้นแล้วค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องต้นหอมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องต้นหอมทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ